สวัสดีตอนเช้าที่สดใสค่ะพี่น้อง โอ้ วันนี้เอาผ้าโปกหัวมานะคะผม แย่หูแย่ตาอะไร เอาน้องกบมาปล่อยนะคะ กบที่อนุบาลไว้ เหลือพอ 20 ตัวบ่รู้ ว่าบ่ได้ปรับพื้นนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีอยู่ว่าเรา เขาก็สิแบบ ลองมาก่อนนะคะ เขาก็สิมีหม่องง่อยนะ มันก่อน ไม่ได้ปรับพื้นนะคะ ไม่เปิดน้ำให้มัน ดื่มข้าวค่ะ อึ๊บ อึ๊บ ออกหมดหรือยัง จะมีมันปีนไปเล่น นี่บ่ ออกไปเด้อ 20 ตัวเลยนะ เขามีบริเวณได้ลงน้ำได้ขึ้นบกด้วย มันจะกว้างขวางขึ้น เย้ ได้เล่นน้ำแล้ว ต้องมองเต็งแน่ อาหารมาพร้อม แต่ว่าต้องเสี่ยงไว้ดีๆ ไม่ฉะนั้นเราจะโดนอีกา อีกาแถวนี้ร้ายแรงคัก เก่งคัก เก่งหลาย ผักก็เริ่มงอกแล้ว ปลูกผักด้วยภาชนะที่ไม่ได้ใช้แล้ว ยังเหลืออีกหลายอันอยู่ค่ะ มื้อนี้ว่าจะมาปลูกหอมใส่กะละมัง หอมกะมาไว้แล้ว ภาษาอีสานเฮา มาไว้แล้ว ให้งอกแล้ว ตั้งแต่ตัดโหระพาไปแล้ว เอาไว้มุมไปก่อน เมื่อวานยามมื้อแลง ค่ำๆ นะคะ ได้เอาหญ้าออกจากต้นบักม่วงอีก บริเวณอีกหน่อยหนึ่งนะคะ อาศัยเฮ็ดงานยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้า เพราะว่าถ้ากลางวันไม่ไหวแน่นอน พี่น้องก็อย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อ ผู้ใดผ่านมาก็กดติดตามให้แน่ ต้นพะยูงก็รอการลงดิน อย่าฟ้าวเบื่อหมอลำเกษตรกร รดน้ำไว้ก่อน เพื่อจะเอาหอมมาลง วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 จะซื้อลูกปลามาปล่อย มื้อฮือ ตั้งกะละมังให้ตรงก่อน เวลาเรารดน้ำ จึ๊บ ตรงหรือยัง น้ำก็เสมอ จึ๊บ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆ นะคะ แนะนำมาได้นะคะ เป็นว่าเฮ็ดคลิปร้องเพลง คิดบ่ออกว่าสิร้องเพลงหยัง สาวโรงทอรอพ่อหนุ่มโรงไม้ เช้าเย็นบ่ายคิดฮอดอ้ายทุกวัน สาวโรงทอยังรออ้ายมาหมั้น ตอนพักเที่ยงสองเราได้เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักพี่ชายเฝ้ารอ สาวโรงทอยังรักพี่หมดใจ ไม่สำคัญต้องมีเงินก้อนใหญ่ ว่าฮักน้องนั้นพูดจริงหรือไม่ โอ้ มีใครแล้วลืมผู้สาวโรงทอ ผักชีลาวเริ่มเกิดแล้วค่ะนั่น มันจะแตกขึ้นมาแล้ว บางคนก็แนะนำให้ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ เพราะว่าพื้นที่เฮามันยังบ่ทันได้พร้อม เรื่องพื้นที่น่ะสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเฮ็ดแต่แรกเฮ็ดง่ายๆ มื้อนี้มีความคิดว่าสิเอาผักตำลึงมา มาเฮ็ดค้าง แต่ว่าสิใส่หม่องใดนะคะ ยืนเบิ่งอยู่หมู่บ้านนี่ เห็นว่ามันเกิดอยู่หน้าบ้าน แต่ว่ามันเป็นการหกหลายกว่า ผักตำลึง ในหน้าแล้งนี่ก็หากินยาก ถ้าอยู่นี่สิมีน้ำให้ตลอดเนาะ เราก็สิได้เก็บกินตลอด แต่ว่าสิเอาใส่บ่อนใดไว้ เฮ็ดฮ้าน สีงามๆ ให้เพิ่นจักหน่อย ผักตำลึง ผักมะระจั่งซี้นะคะ เราต้องมีฮ้านให้เพิ่น เบิ่ง สังเกตเบิ่งแล้วเพิ่นก็ทนแดดคือกันนะคะ แต่ว่าถืก ถ้าเพิ่นได้น้ำจักหน่อยหนึ่งเพิ่นก็สิงามสิอัวจั่งซี้แหม บ่ต้องรักษาหยังมากมาย ผักตำลึง น้องก็จะว่ายน้ำเล่นแล้ว ก็ได้ปรับพื้นที่ก้นกระสังให้มันนั่นปานใดนะคะ เพราะมันเป็นหนานผักมันจะเป็นร่อง มีที่ให้เล่นน้ำกว้างขวางแล้ว <laughs> ตะกุยตะกายน่ารัก จะเอาหอมมาปลูก แดดออกมาก็ฮ้อนเลย วันนี้อากาศคงสิฮ้อนคักเติบอยู่ น้ำนี่ใสแล้วค่ะ จะเป็นสนิมอ่ะ น้องก็ปรับตัวแล้วนะคะ วันที่ 11 จะไปดูลูกปลามา วันที่ 11 นะคะ น้ำใสแล้ว นี่ค่ะ แม่เราเฮ็ดให้ เพิ่นมาไว้ให้นะคะ มันก็เริ่มแตก แตกแบบนี้ พอน้องมีรากแล้ว น้องงอกหน่อแล้วเราก็จะเอาน้องลงปลูก ใส่หมวกก่อน ฮ้อนหัวล้านแล้ว ตัดไผ่มาปลูกเพื่อจะยึดดินไว้นะคะ มีความคิดอยากปลูกไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆ บ่ เตรียมพื้นที่แบบใดนะคะ แนะนำได้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีประสบการณ์หรือว่าฮู้หม่องพันธุ์นะคะ มีความรู้นะคะ แนะนำได้ที่คลิปนี้นะคะ วิธีปลูกไผ่บงหวาน พื้นที่สำหรับการสิปลูกนะคะ มันเป็นจั่งใดแน่ แนะนำหมอลำเกษตรกรแน่ <laughs> เอาละค่ะ หอมมาแล้วบัดนี้ สิปลูกก่อน ลงมือปลูกหอมก่อนนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีคำแนะนำดีๆนะคะ สำหรับการปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ คอมเมนต์ได้ที่คลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิไปนำหาข้อมูลตามคำแนะนำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ